สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะผมเกมหนอนนะผม EP ที่17นะผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมมา เดี๋ยวเราเป็นนี้เป็นแอปใหม่นะผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะผมอันนี้ครับผมของใครไม่รู้นะผมต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้นะผม ผมต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้เดี๋ยวก่อน ต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้ ต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้ เฮ้ยมันมีคนตายทำไมมันเนี่ยมันชอบมีคนแย่งวะเดี๋ยวก่อนนะไอ้แคนาดาเดี๋ยวก่อนนะ แคนาดาอยู่ไหนวะแคนาดาอยู่นี่โอเค ไอ้คูณห้าคูณนี่ของใครไม่รู้เก็บไปก่อน นี่คูณห้าเจอแล้วหาแม่เหล็กหาแม่เหล็ก โคมันนี่ไงนี่ไงไม่ใช่แม่เหล็กนะทุกคนเอาไปก่อน นี่ นี่แม่เหล็กแม่เหล็กอยู่นี่แม่เหล็กอยู่นี่โอ้โหเอาไปก่อน แม่เหล็กแม่เหล็กเอาอยู่นี่แม่เหล็กอยู่นี่ เนี่ยต้องง่ายๆอย่างนี้นะผมไม่ต้องไปไกล ให้มันดูดกลับมา โหแล้วคูณห้าก็หมดเดี๋ยวนะ คูณห้าหายเดี๋ยวนะ คูณห้าหมดโอ้โหคูณห้าหมดว่ะเสียดายตอนนี้เราอยู่อันดับ8แล้วนะผม อยู่อันดับ8นะผมตอนนี้โอ้โหนี่ไงแม่เหล็กมันเป็นคูณพอมันมีสองอย่างก็ไม่ให้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โหอันอื่นนะเจอลืมเลยหาคูณห้าอันเดียวยังหายากเลยตอนนี้ หาไม่เจออ่ะเดี๋ยวก่อนนะ โหอันดับ8อยู่เลยเดี๋ยวก่อนนะ นี่คูณห้าคูณห้านี่ของใครไม่รู้เก็บไปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเกือบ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  เดี๋ยวก่อนนะ ใครไม่รู้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนหูกระตุก เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหของใครไม่รู้เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนคูณห้า แม่เหล็กแม่เหล็กหายแม่เหล็กหายเรียบร้อย โอ้แม่เหล็กหายเสียดายว่ะ แม่เหล็กก็หายอู้ มีแม่เหล็กปะเนี่ย แม่เหล็กก็หาย พอให้มันมาควบคู่มันไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมันมีคนตายหรือวะนะ โอ้โหตัวนี้มันก็เบียดเบียดทำไมอย่าเบียดเถอะ ขอร้อง speed ก็หมดแล้วเนี่ยแม่เหล็ก หา speed กัน ตอนนี้ผมอยู่อันดับ7แล้วนะผม อยู่อันดับ7แล้วนะผม speed มาหาโอ้โหคูณ5ก็หาย คูณ5นะมันไม่ชอบมีควบนี่ไง เนี่ยไปเรื่อยๆนะผม ใครไม่รู้เก็บไปก่อนครับจังหวะนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บไปก่อนตอนนี้ผมเก็บไปก่อนอะไรไม่รู้นะผมเราเก็บไปก่อนเราเก็บไปก่อนนะผม คูณ5แม่เหล็กอะไร speed อะไรก็ว่าไปครับเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอ้โหโอ้โหอยู่อันดับ7เหรอ ยังอยู่อันดับ7อยู่เลยโอ้โหมันจะตายอย่างเดียวเลยตอนนี้อย่าเพิ่งตายสิ ให้อยู่ก่อน ได้อยู่ แล้วใครเป็นใครบ้างเนี่ย อือหืออือหืออือหือ7นะผม อือหืออือหือ โอ้โหไม่ คูณ5หายว่ะเดี๋ยวก่อน ความเร็วมีไหมเนี่ยคูณ5เดี๋ยว speed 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 อยู่ไหน speed ก็หายเดี๋ยวว่าอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายนึกว่าตายเฮ้ยเมื่อกี้อย่าพึ่ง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  โอ้ยอันดับ6แล้ว ก่อนจะขึ้นแต่ละทีนี่โหยากอะ แล้ว speed ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะผมแต่เราเก็บไว้ก่อนนะผม โอเค โอเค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  โอ้โหแล้วตู้แต่ละอย่างนี่ไง speed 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 นะผมมันจะมีถ้ามีทุกอย่างนะผม ดีนะผมถ้ามีทุกอย่างก็โคตรดีเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ค่อยมีคนตายว่ะ โอ้โหเยอะครับตรงนี้เยอะ โอ้โหอยู่อันดับ1แล้วครับผม ตอนนี้อยู่อันดับ1แล้วนะผมถ้าคลิปวันนี้ได้1 ล้านนะผมพอเลยนะผม ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย370,000เอ้ยไม่ใช่ดิ30,000ป่ะ อ๋อไม่ใช่373,509โอเคก็สามเมื่อกี้ตอนนี้ไปเรื่อยๆนะผม คะแนน100,000แล้วนะผมถ้าถึง1 ล้านนะผมจะพอเลย พอเลยนะผม ไปเรื่อยๆนะผม คะแนนตอนนี้40,000นะผมโอ้โห มันลดแต่เพราะว่าผม คะแนนมันจะอยู่อย่างนี้แหละนะผมมันจะไปเรื่อยๆนะผมทะลุครับตอนนี้50,000แล้วครับ50,000แล้วครับจังหวะนี้50,000แล้วครับ50,000แล้วครับ50,000ครับ50,000โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบตายเมื่อกี้เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ร้ายใช่ไหมร้ายนักใช่ไหมนี่ ชอบร้ายกับคนอื่น นี่โอ้โหแม่เหล็กเสียดายเมื่อกี้มีแม่เหล็กนี่ไงนี่ไงแม่เหล็กแม่เหล็กเอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาไปก่อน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  นี่ตอนนี้70,000แล้วนะครับผมเอ้ยใช่700,000 700,000ตอนนี้700,000แล้วนะครับผม700,000แล้วนะครับผม โอ้โหมันมีคนตายแต่เราไม่ค่อยเห็นนะผม เห็นนี่ไงมีคนตายว่ะ เฮ้ยมีคนตายอีกแล้วนะผมมีคนตายอีกแล้ว มีคนตายเยอะแยะเลยว่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ตอนนี้คะแนนนะผม70,000แล้ว 77,000ตอนนี้78,000แล้วเอ้ย700,000 780,000แล้วตอนนี้นะผม ติดคำว่าหมื่นแล้วไม่เข้าใจ มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องพูดห้ามทำเพลงครับตอนนี้ครับผมถ้าคะแนนได้1 ล้านคือจบเลยนะผม คือเล่นแบบสบายๆแล้วแต่ตอนนี้ขอเอาอันนั้นเอาพวกแม่เหล็กเอาอะไรเอ้ยไม่ใช่ดิ ขอเล่นให้ได้เยอะๆก่อนนะผม เอาให้ได้เยอะๆก่อนเอาให้ได้เยอะๆก่อนเอาให้ได้เยอะๆก่อนนะผมแล้วค่อยไปอะไรทีหลังนะผม โอ้โห มาซะเยอะด้วย โอ้โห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  ตอนนี้นะผม จะ900,000แล้วทุกคนจะ900,000แล้วเอ้ยนี่ไง900,000แล้ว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 นะผม เฮ้ยทำไมมันเกิดในตรงนี้กันวะ อื่นมีเยอะแยะไม่เกิดนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันช้าวะ โคตรช้าเลยดูดิ นะครับผมโคตรช้าแบบ ขนาด speed สุดแล้วนะเนี่ย ยังช้าทุกคน แข่ง แข่งได้ด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห มากันเยอะเกินไปไหม เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิทำไมต้องอะไร อย่างนี้ speed อยู่ไหนเนี่ย speed หายว่ะ speed หายเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมีแม่เหล็กแล้วไม่ช่วยเลยเลย นี่นี่ speed มา speed มานะผม นี่ไงใส่1 ล้านแล้วเนี่ย1 ล้านใช่ปะ ใช่ป่ะ1 ล้าน ใช่ป่ะ1 ล้านหรือ100,000วะเดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปแล้วกัน หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยนับแล้วกัน นับเลยก็ได้ อะไรนะ โอ้โหโอ้โห กี่หน่วยก็ไม่รู้นะผม โอ้โหโอ้โหไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คะแนนตอนนี้นะผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่เอ้ยเกือบตาย ไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ไปเรื่อยๆโอ้โห อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเออ อย่าตาย ตั้งสติไว้ดีสติไว้ดีไว้ สติไว้ให้ดีสติไว้ให้ดีสติไว้ให้ดี เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้นะผมไปเรื่อยๆนะผมโหแล้วมันจะมาเลือกที่เกิดอะไร เลือกที่เกิดแต่ละที่นี่โห โคตรสุดยอดนะผม สุดยอดจนน้ำตาจะไหลอะนะผม โอ้โหโอ้โหตอนนี้นะผมทำไมมันลดไปเรื่อยๆ โอ้โหโอ้โห หรือว่าผมใช้ speed เยอะไปบ้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่เราไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ตอนนี้นะผม เท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็นนะเดี๋ยวก่อนนะ มองไม่เห็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องโฟกัสทั้งหน้าทั้งหลังทั้งอะไรให้หมดนะผม เดี๋ยวขอดูดีๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออนี่ไง เออนะผมเนี่ย โอ้โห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 เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรตายไม่รู้เดี๋ยวก่อนมันมีคนตายเดี๋ยวก่อนนะ คะแนนเดี๋ยวขอนับคะแนนเดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวนะขอทำตรงนี้ก่อน ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งนะผมคะแนนเท่าไหร่วะ แล้วมันนับไม่ได้ว่ะมันคนมันไปเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มันทำไมมันต้องมีแต่คนแกล้งด้วยวะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อน นับไม่ได้ว่ะมองไม่เห็นนะผม มันมองไม่ทันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหมันนับคะแนนไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ย คะแนนเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน โอ้โห มันนับไม่อุ้ยโอ้โหกลับตายกลับตายกลับตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายดิโอ้โห อะไรนะตายอย่างเดียวเลย ตอนนี้นะผมคือไปเรื่อยๆแล้วนะผมคะแนน ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะผม ตอนนี้ตัวที่เราทำตอนนี้80ตัวแล้วนะผมที่ตายแต่นี้ของใครไม่รู้เดี๋ยวขอเอาก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวดูคะแนนก่อนนะผม คะแนนตอนนี้นะผม1,570,000เดี๋ยวก่อนนะใช่ปะ72,000นะผม เป็นล้านแล้วเหรอ ตอนนี้นะผมคะแนนเท่าไหร่ละ100มันมองไม่ทันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะใหม่ มองไม่เห็นนะผม ตอนนี้นะผมคือช่วงตอนนี้ผม ถึงล้านหรือยังน่าจะถึงแล้วมั้ง ไม่รู้อะมองไม่เห็นอ่ะนะผมใช่ผม1,783,400 55แล้วมั้ง ใช่ผมมันไม่เห็นนะเดี๋ยวก่อนนะ 700,000ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหจะ200,000เฮ้ยจะ2 ล้านแล้วอ่ะ ต้องดูจากข้างล่างอ่ะ ต้องดูจากข้างล่างถึงรู้นะผม ข้างล่างเท่าไหร่นะ ข้างล่าง 80,000 1 ล้านถูกแล้วนะผม1,900,000ละ66,000 7เท่าไหร่ ว่ามัน7,000แล้วช่างมันไม่นับแล้วจะได้20,000ไหมตรงนี้ เอ้ยจะได้200,000ไหมตรงนี้ เอ้ย2 ล้านจะได้2 ล้านหรือเปล่านะผม จะได้2 ล้านหรือเปล่าเอ้ยนี่ไง2 ล้านแล้วครับผม2 ล้านกว่าโอ้โหมันมีคนตายรัวๆจังหวะนี้มีคนตายรัวๆ ตายรัวๆตอนนี้ผม2,110,000ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะไปเรื่อยๆนะผม ตอนนี้นะผมคะแนนเราก็อยู่ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะดู ตรงนี้ไม่ได้นะ2 ล้านแล้วนะผมตอนนี้2 ล้านแล้ว2,231,000นะผม ใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่3,001นะ ตอนนี้คะแนนนะผม2,231,700 เอ้ย43มันมองไม่ทันว่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปสรุปตอนท้ายแล้วกันนะผมว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราตอนนี้เราไปเรื่อยๆก่อนนะผม ตอนนี้เราไปเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะว่ะ เยอะด้วยเยอะด้วย อือหืออือหือ อือหืออือหือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป คูณห้าคูณห้าเออคูณห้านี่ โอ้โห โอ้โหรอดมาอย่างฉิวเฉียดนะผม อือหืออือหือตอนนี้นะผมคือไปเรื่อยๆนะผม คือแบบ เอ้ย เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวก่อน อือหือ ตอนนี้ผมไปเรื่อยๆแล้วนะผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ตอนนี้นะผมไปเรื่อยๆแล้วนะผม ตอนนี้ไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ไปเรื่อยๆนะ โอ้โหคือแบบ2 ล้านนิดๆหรือเปล่า2 ล้านแล้ว2,200,000เดี๋ยวค่อยสรุปตอนท้ายแล้วกันนะครับผม โหเล่นขนาดนี้ถ้าได้เงินเป็นล้านนี่ก็เอา เล่นเยอะมานานขนาดนี้นี่ได้เงินบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยตายสามจังหวะนี้โอ้โหตายสามเนี่ยอยากตายอีกตัวเหรอไอตัวกระต่ายเนี่ยอยากตายอีกตัวไหม มาดิเอออยากตายใช่ไหม เป็นแบบของความเป็นเทพจัดไม่ปล่อยหรอก มาดิ มา พอแล้วขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะน้อง เกลียดเล่นแล้ว ขี้เกียจเล่นแล้วตายดีไหมนะตายดีไหมนะเออไม่ตายดีกว่า ไปต่อไปต่อ ตายจริงขึ้นมาโอ้โห งานงอกเลยทีนี้ ว้าวุ่นอ่ะเออโหตอนนี้เยอะนะผมโอ้ มันมีหลายตรงอะไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนนะผม มีเยอะมีเยอะเดี๋ยวนะ เออไปเลยเออนี่ต้องอย่างงี้คูณห้าคูณห้าคูณ ห้าเออคูณห้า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  เดี๋ยวก่อนนะ อยากเล่นต่อ เดี๋ยวคนอื่นมา เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้อันดับหนึ่งนะผม เดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่ได้อันดับหนึ่งกัน นะผมปล่อยให้เขาได้อันดับหนึ่งไปก่อน โอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้โหตอนนี้นะผมไม่อยากเล่นต่อแล้วเบื่อ เล่นนานแล้วก็เบื่อเหมือนกันเอง โอ้ยทำไมมันทับต้นได้วะ ทับต้นได้เหรอ ทับต้นได้เอ้ยไอตัวนั้นตาย ตายจริงๆตรงนี้ โหตอนนี้นะผมไปเรื่อยๆนะผม โอ้โหตอนนี้นะผมโอ้ยล้ออุ้ยโหตายว่ะ คะแนนเท่าไหร่เนี่ย โหตายว่ะ ตอนนี้แชมป์อันดับหนึ่งนะผมได้คะแนนเท่าไหร่วะ คะแนนที่ได้ยอดรวมทั้งหมดเดี๋ยวก่อนนะคะแนนที่ได้ยอดรวมทั้งหมดนะผม2,423,606นะผมตอนนี้ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ มีตัวไหนตายมีได้อะไรบ้างนะ ได้เดี๋ยวก่อนนะอันแรกได้2,423,606นะผม ตัวที่เราฆ่าที่เราฆ่าไปทั้งหมดนะผมที่เราฆ่าด้วยมือตัวเองนะเอ้ยที่เราฆ่าด้วยตนเองคือ156อยู่อันดับที่หนึ่ง อะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญนะผมเหรียญที่เราได้นะผม2,538นะผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าอยากให้คลิปหน้านั้นผมนั้นทำคะแนนถึงเท่าไหร่หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมบ๊ายบาย